สวัสดีครับวันนี้ผม First ครับจากช่อง First-Blog ครับวันนี้ครับผมมี ห้า สิ่งนะครับที่คุณต้องรู้ก่อนมีบัตรเครดิต มีอะไรบ้างเดี๋ยววันนี้มาดูกันครับ อย่างแรกนะครับที่คุณต้องรู้ครับก็คือวิธีการสมัครบัตรเครดิตครับวิธีการสมัครบัตรเครดิตนะครับก็จะมีประมาณ สาม วิธีนะครับที่เราสามารถสมัครได้ครับวิธีแรกเลยครับก็คือการสมัครผ่านแอปพลิเคชันนะครับแล้วก็การสมัครนะครับผ่านหน้าเว็บไซต์ครับซึ่งเราก็จะมีนะครับลิงก์การสมัครนะครับไว้ที่ด้านใต้นะครับของคลิปนี้อันนั้นครับก็คือวิธีการสมัครแรกเราสามารถใส่ข้อมูลต่างๆนะครับรวมถึงรายได้นะครับก็สามารถสมัครนะครับได้แบบง่ายๆแบบที่สองครับก็คือการสมัครนะครับแบบหน้าธนาคารครับก็เราสามารถนะครับเดินเข้าไปที่ธนาคารนะครับแล้วก็สามารถสมัครนะครับเจ้าตัวบัตรเครดิตได้เลยก็อันนี้นะครับก็แล้วแต่คนสะดวกแต่แบบที่สามครับเราจริงๆต้องบอกว่าเราไม่สามารถสมัครเองได้มันจะมีบัตรนะครับจำพวกพิเศษครับเช่น KBank Wisdom เอส ซี บี First นะครับบัตรพวกนี้ครับต้องเป็นบัตรนะครับที่ได้รับเชิญนะครับคุณถึงจะสมัครนะครับเจ้าตัวบัตรพวกนี้ได้ก็ถือว่าเป็นข้อมูลครับว่าเฮ้ยมันมีวิธีการสมัครนะครับแบบไหนบ้างของทางบัตรเครดิตครับ เรื่องที่สองนะครับที่คุณต้องรู้ครับก็คือด้านวงเงินบัตรเครดิตครับแน่นอนครับว่ารายได้ขั้นต่ำนะครับที่คุณจะมีบัตรเครดิตได้ครับก็คือ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับซึ่งบางแบงค์นะครับสามารถรวมค่าคอมมิชชั่นได้บางแบงค์นะครับไม่สามารถรวมค่าคอมมิชชั่นได้นะครับอันนี้ก็ไปศึกษานะครับแบงค์ที่คุณลองสมัครกันดูนะครับแต่โดยทั่วๆไปเลยถ้าพูดถึงวงเงินแล้วครับถ้าคุณมีรายได้นะครับมากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทแต่ไม่เกิน สามหมื่น บาทนะครับคุณจะได้วงเงินนะครับที่ หนึ่งจุดห้า เท่าครับแล้วก็ถ้าคุณนะครับมีเงินเดือนนะครับระหว่าง สามหมื่น นะครับถึง ห้าหมื่น บาทนะครับคุณจะได้นะครับวงเงินนะครับทั้งหมด สาม เท่าแต่ถ้าคุณนะครับมีรายได้นะครับมากกว่า ห้าหมื่น บาทครับคุณจะได้รับวงเงินนะครับมากกว่า ห้า เท่านะครับแล้วแต่ธนาคารพิจารณา ซึ่งก็จะมีหลายคนนะครับ inbox มาถามผมครับว่าเฮ้ยถ้าเราเงินเดือน สองหมื่น เราจะได้วงเงินเท่าไหร่นะครับโดย basic แล้วนะครับวงเงินที่ควรจะได้ก็คือ สามหมื่น บาทครับก็คือ หนึ่งจุดห้า เท่านะครับของรายได้แต่บางแบงค์นะครับก็ไม่ได้ให้เยอะขนาดนั้นนะครับอย่างเช่นอย่างเช่นนะครับบางคนนะครับมีรายได้ที่ สองหมื่น บาทบางทีนะครับธนาคารอาจจะให้วงเงินแค่ สองหมื่น บาทก็ได้ถ้าคุณใช้ไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการใช้งานแบบสม่ำเสมอแล้วก็มีการใช้งานนะครับที่ไม่มีการผิดนัดนะครับในการชำระแล้วก็สามารถคนที่ต้องการเพิ่มวงเงินนะครับเราสามารถนะครับ ถ้าเราได้เงินเดือนเพิ่มนะครับเราสามารถเอารายได้อันใหม่นะครับไปยื่นนะครับเพื่อเพิ่มวงเงินได้อีกด้วยครับ สำหรับเรื่องวงเงินนะครับก็จะประมาณนี้นะครับซึ่งจริงๆแล้วก็จะมีอีกเรื่องนึงนะครับแต่ผมก็คงไม่ได้เจาะลึกอะไรนะครับก็คือเรื่องวงเงินชั่วคราวครับเราสามารถขอวงเงินชั่วคราวได้นะครับถ้าเราจำเป็นจริงๆครับก็ใครที่ต้องการขอนะครับก็ลองไปศึกษาดูนะครับจริงๆเรามีคลิปอยู่นะเดี๋ยวผมขึ้นคลิปให้ดูครับเรื่องที่สามครับที่คุณต้องรู้ครับก็คือวันตัดรอบบิลนะครับแล้วก็วันจ่ายเงินครับวันตัดรอบบิลคืออะไรนะครับวันตัดรอบบิลก็คือวันที่ธนาคารนะครับจะรวมทุก transaction นะครับใน สามสิบ หรือ สามสิบเอ็ด วันย้อนหลังนะครับมารวมนะครับให้คุณจ่ายเงินนะครับภายในวันนั้นครับ ซึ่งจะเป็นวันนะครับที่รวบรวมทุก transaction นะครับแล้วก็มาสรุปยอดครับว่าในเดือนเดือนนั้นนะครับในรอบบิลนั้นเราต้องจ่ายเงินนะครับให้กับธนาคารเท่าไหร่ ส่วนวันจ่ายเงินนะครับก็คือระยะเวลานะครับปลอดดอกเบี้ยครับที่ธนาคารนะครับให้เรานะครับหาเงินมาจ่ายนะครับโดยทั่วๆไปนะครับจะมีระยะเวลานะครับประมาณ สิบห้า วัน แต่ก็มีหลายธนาคารนะครับอย่างเช่น UOB จะให้นะครับระยะปลอดดอกเบี้ยนะครับถึง ห้าสิบห้า วันเลยทีเดียวครับก็ไปลองดูเนาะแต่ส่วนใหญ่เท่าที่ผมเจอเนาะที่เท่าที่ผมใช้เลยอ่ะก็จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้า วันครับนับจากวันที่สรุปยอดบิลนั่นเองครับ เรื่องที่สี่นะครับที่ผมอยากจะพูดถึงครับก็คือเรื่องดอกเบี้ยครับดอกเบี้ยนะครับก็คือมันจะเกิดจากการที่เรานะครับผิดนัดชำระนะครับจากธนาคารครับเช่นธนาคารให้ สิบห้า วันแล้วใช่ไหมครับแต่เรายังไม่ชำระ ซึ่งถ้ามันเกินจากนั้นครับธนาคารนะครับจะคิดดอกเบี้ยเรา โดยแต่ละธนาคารนะครับก็จะมีวิธีการนะครับคิดดอกเบี้ยที่ไม่เหมือนกันครับโดยเฉลี่ยแล้วนะครับดอกเบี้ยสัดส่วนใหญ่จะอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วแต่ธนาคารก็อันนี้ครับก็ลองไปดูธนาคารนะครับที่เรานะครับกำลังคิดว่าจะสมัครนะครับว่าดอกเบี้ยนะครับมันเป็นเท่าไหร่ครับเรื่องสุดท้ายนะครับที่ผมอยากจะพูดถึงครับก็คือด้านคะแนนและก็การแลกไมล์ครับแน่นอนครับว่าสิทธิประโยชน์นะครับของทางบัตรเครดิตนะครับมีค่อนข้างจะเยอะครับสิ่งที่มาแบบง่ายๆเลยนะครับแล้วก็เราเห็นได้ค่อนข้างจะชัดเจนนะครับก็คือคะแนนสะสมครับอย่างเช่นนะครับถ้าเป็นบัตรเครดิตปกตินะครับทุก ยี่สิบห้า บาทนะครับเราก็จะได้ หนึ่ง คะแนนหรือถ้าโหดๆหน่อยอย่างเช่น line point Credit Card ใช่ไหมครับมันจะมี cashback นะครับกลับมาเลย สามเปอร์เซ็นต์ เป็น point หรืออย่างบัตรเครดิตนะครับบางตัวนะครับที่ point นะครับค่อนข้างจะคูณแบบเร็วมากๆเลยอันนั้นก็ลองไปศึกษาข้อมูลบัตรตัวที่เราอยากจะทำดูนะครับซึ่งตัวคะแนนนี้นะครับเราสามารถนำไปแลกนะครับสินค้านะครับได้ค่อนข้างจะหลากหลายครับแล้วก็ในหลายๆธนาคารนะครับมันก็จะมีอีเมลนะครับมาให้แต่ละเดือนว่าเฮ้ยมันมีโปรโมชั่นการแลกคะแนนอันไหนนะครับที่น่าสนใจบ้างแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งก็คือการแลกคะแนนนะครับถ้ายอดซื้อเช่นเวลาเราซื้อ iPhone ใช่ไหมครับมันจะมีวิธีการแลกคะแนนนะครับถ้ายอดซื้อครับเราเอาคะแนนเอาไปแลกส่วนใหญ่นะครับก็จะได้ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับสูงสุดที่ผมเคยเจอก็ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าบัตรเครดิตตัวนั้นนะครับมีโปรกับธนาคารนั้นๆที่ค่อนข้างจะดีครับ ซึ่งถ้ามันน้อยกว่า สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผมไม่ค่อยแนะนำนะครับในการแลกผมโดยโดยส่วนตัวแล้วอ่ะผมรู้สึกนะครับว่าค่อนข้างจะไม่คุ้มครับแล้วก็อีกเรื่องนึงนะครับก็คือการแลกไมล์ครับคือหลายๆคนอ่ะน่าจะเห็นแบบคลิปนะครับใน YouTube ว่าเฮ้ยเราสามารถแลกไมล์นะครับไปต่างประเทศได้ ซึ่งถามว่ามันแลกได้ไหมมันแลกได้แต่ไม่ได้กับทุกบัตรเครดิตนะครับอย่างเช่นบัตรเครดิต ที ที บี So Fast นะครับมันก็ไม่สามารถแลกไมล์ได้นะครับหรือบัตรเครดิตต่างๆหลายๆตัวเราสามารถแลกแต้มได้เอาแต้มนะครับไปแลกเป็นไมล์ได้แต่ rate ในการแลกนะครับมันแพงมากๆเลยแต่ถ้าอยากได้นะครับโปรโมชั่นพวกนี้ครับมันก็จะมีบัตรเครดิตพิเศษนะครับอย่างอย่างเช่นพวก เอส ซี บี My Travel นะครับหรือว่าจะเป็นตัว UOB พี วี ใหม่ครับที่ที่มี rate การแลกนะครับที่ค่อนข้างจะดีมากๆเลยก็คือประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด บาทนะครับต่อหนึ่งไมล์ก็ไปลองศึกษาเพิ่มเติมกันดูได้ครับ ทั้งหมดนี้นะครับก็คือ ห้า สิ่งที่คุณต้องรู้นะครับก่อนมีบัตรเครดิตครับ ใครที่มีคำถามอะไรนะครับ ก็สามารถคอมเมนต์ครับมาพูดคุยนะครับกันที่คอมเมนต์ด้านใต้ได้เลย ส่วนวันนี้ครับผม First ครับขอตัว ลาไปก่อนแล้วนะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วกด Subscribe นะครับให้ช่อง First-Blog นะครับของผมด้วยก็วันนี้ครับขอตัวลาไปแล้วครับ สวัสดีครับ